ไก่และควายรวมกันได้ 10 ตัว แต่นับขารวมกันแล้วได้ 28 ขา อยากรู้ว่าไก่และควายเนี่ยมีอย่างละกี่ตัว สวัสดีครับผมครูตินนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยสอบข้าราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกพไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจข้าราชการครูข้าราชการท้องถิ่นนะครับ น่าจะเคยเจอข้อสอบเชิงสมการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบที่มันเป็นประโยคสัญลักษณ์มา แล้วเราต้องมาหาตัวแปร หรือว่าจะเป็นข้อสอบที่มันมีโจทย์ปัญหามานะครับ แล้วเราต้องแก้โจทย์ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็ค่อยหาตัวแปรแบบเนี้ยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีคิดในการทำข้อสอบเชิงสมการนะครับ ในรูปแบบของโจทย์ปัญหา ต้องอธิบายก่อนครับว่าสมการเนี่ยก็คือประโยคสัญลักษณ์ใด ๆนะครับ ที่มันมีตัวเชื่อมโดยเครื่องหมายเท่ากับ ถ้าเราพูดว่าสมการเนี่ยนะครับ ฟังดูมันอาจจะเป็นภาษาเชิงวิชาการนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วสมการหรือการเท่ากับเนี่ยนะครับ มันอยู่กับตัวเราตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับ มันอยู่กับชีวิตเราตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เช่น มีผู้หญิง 5 คนกับผู้ชาย 5 คนแบบนี้รวมกันแล้วได้กี่คน หรือว่าพี่ชายอายุ 15 ปี มีอายุมากกว่าน้องชายอยู่ 4 ปี แล้วน้องชายจะอายุเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราฟังดูเนี่ยนะครับ มันเป็นประโยคที่เราเคยได้ยินตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เป็นโจทย์คำถามที่เราเคยเจอกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่เราจำความได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้สมการนะครับ ในรูปแบบของโจทย์ปัญหากันบ้างนะครับ สมการในรูปของแบบโจทย์ปัญหาเนี่ยก็คือในโจทย์เนี่ยนะครับเขาก็จะให้ข้อความมาใช่ไหมครับ แล้วให้เราเนี่ยนะครับอ่านโจทย์ให้แตก พออ่านโจทย์ให้แตกเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ แล้วค่อยไปหาค่าของตัวแปรในประโยคสัญลักษณ์นั้นๆ ความยากของข้อสอบประเภทนี้ก็คือ นอกจากจะต้องหาค่าของตัวแปรแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องตีโจทย์ให้แตกก่อนนะครับ แล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่ถูกต้อง ซึ่งถ้าเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ เราหาค่าตัวแปรออกมามันก็จะผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นเลยก็คือต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ถูกต้องก่อนนะครับ จึงจะสามารถหาค่าของตัวแปรออกมาได้อย่างถูกต้อง เรามาดูตัวอย่างนะครับ โจทย์มันบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าไก่และควายเนี่ยนะครับ รวมกันมี 10 ตัวนะครับ แต่ถ้านับขารวมกันเนี่ยนะครับ มี 28 ขา อยากรู้ว่าไก่และควายเนี่ยนะครับ มีอย่างละกี่ตัว ขั้นแรกเลยก็คือเราต้องดูก่อนครับว่าโจทย์เนี่ยนะครับ มันต้องการถามหาอะไรนะครับ จากโจทย์ข้อนี้เขาต้องการทราบถึงจำนวนของไก่แล้วก็จำนวนของควายนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็เลยต้องกำหนดตัวแปรออกมาครับ ในที่นี้นะครับผมขอกำหนดให้ x เนี่ยนะครับแทนจำนวนของไก่และ y เนี่ยแทนจำนวนของควาย ต่อมาเนี่ยนะครับเราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์หรือว่ามาเขียนสมการนะครับ ถ้าเราอ่านโจทย์เนี่ยเราจะพบว่าไอโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับมันมีประโยคสัญลักษณ์ หรือว่าสมการเนี่ยอยู่ 2 สมการ สมการแรกเลยก็คือไก่และควายเนี่ยนะครับรวมกันได้ 10 ตัว หรือเราจะเขียนเป็นว่า x บวก y นะครับเท่ากับ 10 สมการที่ 2 ก็คือ เขาบอกว่าขาของไก่และขาของควายเนี่ยนะครับรวมกันแล้วได้ 28 ขานะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยไก่ก็จะมี 2 ขานะครับ ส่วนควายก็จะมีอยู่ 4 ขาใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาแทนสมการโดยนำขาของไก่คูณจำนวนของไก่ก็จะได้ขาของไก่ออกมานะครับ ต่อมาก็คือ ขาของควายนะครับ คูณกับจำนวนของควายนะครับ ก็จะได้ ขาทั้งหมดของควายออกมานะครับ เราเขียนเป็นรูปสมการก็คือ 2x บวก 4y นะครับเท่ากับ 28 ต่อไปนะครับเราก็จะมากำจัดตัวแปรนะครับ การกำจัดตัวแปรก็คือการทำให้ตัวแปรมันลดน้อยลงนะครับ ในที่นี้ก็คือจะให้ x อยู่ในรูปของ y หรือว่าจะให้ y อยู่ในรูปของ x นะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ ผมจะให้ x เนี่ยอยู่ในรูปของ y นะครับ โดยจาก x บวก y เนี่ยเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น y เนี่ยนะครับจะเท่ากับ 10 ลบ x ทีนี้เนี่ยนะครับเราจะนำ y เท่ากับ 10 ลบ x เนี่ยนะครับไปแทนในสมการที่2นะครับ จากเดิมเนี่ยสมการที่ 2 บอกไว้ว่า 2x บวก 4y เท่ากับ 28 นะครับ พอเราแทนค่าเข้าไปเนี่ยมันจะได้เท่ากับ 2x บวก 4 คูณวงเล็บ 10 ลบ x เท่ากับ 28 พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะพบว่าใน ประโยคสัญลักษณ์ของเราเนี่ยนะครับมีตัวแปรเพียงตัวแปรเดียวก็คือตัวแปร x นะครับ จากเมื่อกี้นะครับเมื่อเราแทน y เข้าไปเนี่ยนะครับแล้วเราคำนวณออกมานะครับ มันจะได้ 2x นะครับบวก 40 ลบกับ 4x เท่ากับ 28 นะครับ พอเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะครับ x จะเท่ากับ 6 จากการแก้สมการเนี่ยนะครับ มันทำให้เราค้นพบว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ 6 หรือหมายความว่าจำนวนของไก่เนี่ยนะครับมี 6 ตัว ซึ่งมันทำให้เราหาค่าของ y ได้ก็คือ y เนี่ยจะเท่ากับ 4 ตัว หรือจำนวนควายเนี่ยเท่ากับ 4 ตัวนั่นเอง หวังว่าใครที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับจะได้ความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ได้วิธีคิดในการทำข้อสอบเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ